สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ใครที่เป็นฝ้าห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะทุกคนช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ผงพอกหน้าตัวนี้นะคะ ผงพอกหน้าตัวนี้ส่วนตัวผสมกันไว้หลายตัวนะคะ เรามี ผงพอกหน้าตัวไหนที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะ เราสามารถเอามาผสมรวมกันไว้ใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ เราจะสะดวกสบายในการใช้เลยนะคะ ส่วนตัวเอาผสมไว้มีผงธนาคามีผงธนาคา มีขมิ้น ผงใบมะรุม ผงชาเขียว แล้วก็ผงมะขามป้อมนะคะ แล้วก็ดินสอพอง ส่วนตัวผสมรวมไว้ตรงนี้หมดเลยนะคะ เรามีผงตัวไหนเราเอามาผสมไว้แบบนี้เลยนะคะ เราจะสะดวกสบายในการใช้นะคะ ทุกคน เราจะใช้ผงพอกหน้าตัวนี้อยู่ที่1ช้อนชานะคะ ใช้น้ำผึ้งนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ ช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็ว ช่วยให้สิวยุบเร็วนะคะ ช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่1ช้อนชานะคะ เราจะใช้นมรสจืดนะคะ ใครมีนมเปรี้ยวใช้นมเปรี้ยวได้เลยนะคะ ในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ 3-4 ช้อนชานะคะ เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ให้เราค่อยๆตะล่อมตะล่อมให้เขาผสมเข้ากันให้เขาเป็นเนื้อครีมเลยนะคะ ทุกคนทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน อย่างที่บอกนะคะ ใครมีผงตัวไหนที่เราพอกแล้วเราไม่แพ้นะคะ เราสามารถเอามาผสมรวมกันไว้ใช้แบบนี้เลยนะคะ เราจะสะดวกสบายในการใช้นะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ